เจ็ดวันเจ็ดอย่างวันนี้ออกแนวหลอนหน่อยนะ
ค่ะ
พี่แจ็คครับพี่แจ็คครับ
อืม
รู้จักเหรอพี่แจ็คอะ
แจ็คไหนอะ
เอาเวลาเขาโทรเข้าไปในโกสไง
อา
เออ
อา ๆ ๆ
มันมีเสียงดังมาจากต้นมะขามครับพี่มันเกิดอะไรขึ้นชาวบ้านหลอนกันมากติดตามครับ
มากันที่ถนนคลองมะขามเรียงอำเภอพระนครศรีอยุธยาชาวบ้านทั้งระแวกแตกตื่นเมื่อมีเสียงร้องปริศนาร้องโหยหวนมาสองคืนแต่ไม่มีใครเจอตัวจนเช้าก็ยังไม่เงียบชาวบ้านจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เทศบาลให้เข้าตรวจสอบถ้าเจ้าหน้าที่ยังหาตัวไม่เจอสงสัยจะต้องตามหมอผีแล้ว พอเจ้าหน้าที่มาก็พาเดินหากันอยู่นานแงนจนปวดคอก็ยังไม่เจอสักทีไม่ต้องเป็นนักการเมืองแต่ช่วยหาเสียงกันใหญ่
Wow.
และแล้วก็ถ่ายไปเจอเจ้าของเสียงปริศนาจนได้ที่แท้ไม่ใช่ผีไม่ใช่นกหายากแต่คือลูกแมวส้มตัวน้อยอายุสามเดือนไปอยู่บนต้นมะขามสูงตั้งสิบเมตรแน่เจ้าหน้าที่ไม่รอช้าลงทุนขึ้นรถกระเช้าไปอย่างซุปเปอร์ฮีโร่ก่อนจะใช้เวลา ยี่สิบ นาที landing ลงมาอย่างสวยๆพาน้องแมวส้มมาอยู่ในอ้อมอกอย่างปลอดภัย
Wow.
เออเออจับจับจับกัน เดียว ขึ้นไปอ่ะมันนอนอยู่ไหนอะพี่ อยู่บนรังนกเลยครับ อ๋ออยู่ในรังนกอ่ะเออ
ชาวบ้านก็โล่งใจเอาเสียงปริศนาลงมาได้สักที
Wow.
ส่วนเจ้าหน้าที่ใจพี่ล่อเลยรับไปตำแหน่งฮีโร่รถกระเช้าแห่งอยุธยาสภาพ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ